สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้ลายูกิของเรามีไปงานเปิดตัวร้านใหม่นะคะ เป็นร้านรองเท้างานแต่งงานนะคะ ร้านซีรีน่านะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลอุดรนะคะ feel มาวันนี้จะเป็น feel ธีมของชุดเจ้าสาวนะคะ สไตล์เกาหลีเกาหลีนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อีหลาในชุดนี้บอกเลยนะคะว่าน่ารักจริงๆนะคะ นี่ขนาดอายุแค่ สิบหก ปีนะคะ ถ้าอีหลาของเราโตขึ้นกว่านี้ยิ่งจะสวยกว่านี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็รองเท้าก็โซนสีขาวนะคะ
สวยบ่ค่ะพี่น้อง
รองเท้าเหมือนของ
จะไปเข้าห้องน้ำเอาคุยกันก่อน
อ่าเป็นแบบรองเท้าเจ้าสาวนะคะสีขาวนะคะ
ข้าศึกโจมตี
น่ารักมากเลยนะคะคลิปนี้
ไปแล้วค่ะดียังไม่ถึงเวลางาน
บอกเลยนะคะว่าชุดนี้เข้ากับอีหลามากเลยนะคะ
ไปก่อนค่ะ รออยู่ชัยภูมิแล้วค่ะเจอกันที่ชัยภูมิค่ะ
แต่ก็จริงๆแล้วค่ะอีหลาของเราใส่ชุดไหนก็สวยนะคะ
มาแล้
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอขึ้นเวทีกันนะคะ
ว มาแล้วนะคะ ผู้ใดว่าลูกสวยขึ้นแม่ แม่สวยขึ้นลูกคือลูกสวยขึ้นแม่ เอาอนาคตเอาอนาคต <laughs> สันที่จะยิ้มล่ะพี่น้องไอ้ลูกไอ้อ้าสวัสดีแม่นุชค่ะ สวัสดีแม่แสงเทียนค่ะ อันนี้นะคะคือชุดวันนี้มาด้วยแบรนด์พ่อยเป็นเจ้าสาวแบบเกาหลีใช่ไหมลูก มาในธีมเจ้าสาว เจ้าสาวเกาหลี ชุดเหมือนงานมั่นอะไรอย่างเงี้ยรองเท้ายูยูยืนบ้างนะยูยูจ๋าโอ้เขาทำงานอยู่ นี่ค่ะรองเท้าที่น้องยูใส่อยู่ก็เป็นของแบรนด์นี้นะคะ สวยมากๆเลยจ้ะน้องยูกำลังบีบงานอยู่นะคะ ไม่ต้องเรียกพี่อายุเท่ากันค่ะไม่อุ้มขอบคุณค่ะให้เอื้อนซะ <laughs> ก็ไม่อยากเท่านะอีหลาสวยมาก เดี๋ยวแม่อุ้มให้ดูรอบๆ เดี๋ยวน้องหยกมาให้ไลฟ์ในเพจนะคะไลฟ์เรื่อยๆ ลูกสาวสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แม่บอกค่ะ สวยขึ้นแม่บ่พูดเลยสวัสดีแม่ไพฑูรย์ค่ะทำไมเฟซบอกแจ้งแต่ของหนูก็สิบสึกปิดกันวะพี่นุชเจอกันนะคะที่อ่าอำเภอภูเขียวนะคะ สวยอันนี้เช่ามาค่ะชุดนี้ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าเขาให้ตีมาคือขาวกับไอ้นี่ก็เลยเราคิดชุดติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเราจะเป็นเจ้าสาวแบบ feel แบบเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ย ถ้าน้องอายุสิบแปดถึงยี่สิบจะยิ่งสวยค่ะ สวยมากจ้ะน้องยูกำลังบีบงานอยู่ค่ะ สวยทุกองศาค่ะ สวยมากอีหลายู สวยเหมือนแม่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยงามเด้น้องยูสวยมาก ขอบคุณนะคะ แม่จันทา เรียกแม่บุ๋มได้ค่ะ มีลูกสาวเหมือนกันค่ะ แม่บุ๋ม น้องยูสวยมาก สวัสดีพี่ดอกจันค่ะ ไปหาดีฝ่า มาค่ะ มาค่ะ มาด้วยพี่ตั้ม สวัสดีแม่สำลีค่ะ สวัสดีแม่หมิวนะคะหาน้องหน่อยจ้ะพี่ชายที่แสนดี <laughs> มาค่ะมา เซ็นทรัลอุดรชั้นหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นงานเปิดตัวแบรนด์รองเท้าเซรีน่า แม่แม่เตรียมพวงมาลัยได้ลูกสาวสวยมากวันนี้ ขอบคุณนะคะ อีหลาสวยมากมันมีหลอดเนาะหนูลืมบอกพี่เฟิร์สซื้อหลอดมา เพิ่นก็ให้นะพี่เฟิร์สกับมันก็ซื้อให้สวยขึ้นแม่เหมยแม่นุชแหละโอเคสนายกยกเครดิตให้แม่เหมยถอดความใส่จำไม่อุ้มมาค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั้มขับรถเปลี่ยนเพราะต้องได้น่าดูแลน้องด้วยหลายอย่างเลยแม่ <laughs> สิกาใส่แล้วลือค่ะแล้วแค่เป็นบอดด้วยสิมาใส่แล้วขับรถนี่ <laughs> รถติดมากครับ แมนค่ะคอยก็เห็นอยู่อุดรนี่แหละค่ะรถติดติดเดียวเกียยิ้มหน่อยจ้านักเกียยิ้มค่ะ <laughs> เมื่อคืนงานก็ลาดย่าบอกว่าสนุกมากค่ะ คนมาดูเต้าอยู่แน่ๆ <laughs> เขามาอย่างก็อยู่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขามาเต้นเถอะงานอย่างก็ดาวเต้นโตโยต้าป่ะมันมีสองงานค่ะวันนี้ วันนี้น้องร้องเพลงไหมคะ มีค่ะร้องแบบเปิดตัวประมาณสองสามเพลง มาแล้วค่ะ อันนี้สวยกว่าไหมคะ ค่ะมาเฉิดฉายมาก นั่นไง เข้าตัวเรานำค่ะ สวัสดีค่ะ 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 อ่า จะเปลี่ยนไม้กันไหมคะ จะไลฟ์ไหม มาไลฟ์ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในเพจนะคะ ยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจแม่อุ่มสีเศร้าไลนี่เข้ามาให้กินหนูกินเลยไหมคะ
ยังค่ะ
กินได้เลยนะ สามทหารเสือ เพิ่งเข้ามาค่ะ อ่า เดี๋ยวไปหาน้องหยกนะคะ